สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ นะอ่ะเดี๋ยวแนวทางรัฐบาลที่หนูจะบอกนะคะ จะบอกว่ามันไม่ใช่เลขประมูลนะคะ ไม่ใช่เลขประมูลนะคะ เป็นเลข ยังไงอะอยากจะบอกต่อแล้วก็อยากจะให้เอาไปซื้อหวยรัฐบาลกันไว้ ซึ่ง นะคะ หนูก็ถามว่าหนูได้เลขมาจากไหนหรอ อันนี้ไม่ไม่ขอบอกนะ แต่บอกเดี๋ยวจะเอามาบอกนะคะ เอามาบอกตัวเลขเลยเลยก็แล้วกัน ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงที่มาก็แล้วกันเนาะอ่ะ อ่ะใครเข้ามาแล้วเจ๊ขอคนละสามแชร์นะคะ ใครแชร์แล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมา แนวทางที่เจ๊จะให้ให้เอานำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เพราะเลขนี้นะคะ เป็นเลขที่ดังมากๆเลยนะคะ ดังแล้วแหละ แต่หลายๆ คนเจ๊ว่าอาจจะยังไม่รู้นะคะ วันนี้ไปกวาดซื้อมาหมดแล้วนะคะ หาซื้อก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีแล้วจริงๆนะคะ เมื่อกี้ก็มาที่บ้านก็ ซื้อไปอีกก็ไม่รู้กล้า หาเลขใกล้เคียงไม่ได้ก็เลย หาเลขตรงๆไม่ได้ก็เลยซื้อเลขใกล้เคียงไว้ หายากมากนะคะ วันนี้ไปดูไปดูที่แผงมาเขาบอกว่าหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ เจ๊ขาหมดเกลี้ยงแล้ว อ่า หมดเกลี้ยงเลย แล้วก็ หายากอ่ะ แต่เจ๊เจ๊ก็เลยอยากบอกว่าอ่ะถ้าใครพอหาซื้อได้ก็ลองซื้อติดติดไว้ไม่เสียหายใบสองใบนะ อ่ะ อ่ะโอเคนะ แนวทางที่จะให้นะคะ เป็นแนวทางสลากอาเป็นของรัฐบาลไทย เจ๊อยากต้องฟังต้องเข้าใจนะตรงนี้ก่อนว่าเลขที่เจ๊จะบอกนะต่อจากนี้ไปไม่ใช่เลขประมูล เข้าใจใช่ไหมคะ เข้าใจพิมพ์เข้าใจด้วย เดี๋ยวบางคนบอกว่า เลขไม่เข้า หรือยังไง เพราะว่าเลขเนี้ย ที่จะบอกเนี่ย เชื่อได้เลยว่า เว็บปิดแน่นอน เลขอั้นแน่นอน แต่ตอนนี้เลขยังไม่มีอั้นนะคะ เพราะว่าเจ้ายังไม่ได้เปิดรับแทงนะ เจเชื่อได้เลยว่า ถ้าเปิดมาปุ๊บ อั้นทันทีได้เลย มีสิทธิ์อั้นทันทีได้เลยค่ะ <coughs> มีสิทธิ์อั้นทันทีได้เลยนะคะอ่ะ ห้าพัน คนสวัสดีค่ะ ห้าพันสองร้อย คนสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วเจ๊ขอคนละสามแชร์ เลขที่จะให้ฟังนะ ไม่ใช่เลขประมูล เลขประมูลมาวันที่สิบห้าเข้าใจตรงนี้นะคะ เข้าใจตรงนี้ เลขประมูลมาวันที่สิบห้าแต่เลขบางเจ๊เจ๊เจ๊คือคือคือบางคนเข้าใจผิดนะว่าเจ๊จะปล่อยเลขประมูล ในกลุ่มมาแตกตื่นมากเลย เจ๊จะปล่อยเลขประมูลแล้ว เจ๊จะปล่อยเลขประมูลแล้ว คือ ฟังนะคะ เลขที่เจ๊จะบอกไม่ใช่เลขประมูล เป็นเลขที่เจ๊อยากจะให้ทุกคน ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เพราะว่าตอนนี้ เจ๊ไปดูมาวันนี้แล้วมันไม่มีแล้วตามแผงอะ่ะ เออไปหาซื้อตามแผงเมื่อกี้เขาก็มาที่บ้าน ไม่มีเลย แต่ได้ตัวกลับมา อ่ะโอเคนะ อ่ะ หนึ่งพันแปดร้อยแล้วอ่ะ โอเคนะคะ เข้าใจนะ เพราะว่าเลขที่เจ๊จะปล่อยไม่ใช่เลขประมูล เลขประมูลเจ๊จะขอพูดรอบเดียวเลยนะ บางคนน่ะ inbox มาถามว่าเลขประมูลมายังเลขขอเลขประมูลก่อนได้ไหมจะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวเจ๊เองเจ๊ก็ยังไม่รู้เลยเลขประมูลมันเลขอะไร เพราะว่าต้องรอเขาส่งมา บอกทุกรอบบอกทุกไลฟ์เลยว่าเลขประมูลมาวันที่สิบห้าถ้าหวยออกวันที่สิบหกเลขประมูลมาวันที่สิบห้าถ้าหวยออกวันที่หนึ่งเลขประมูลจะมาวันที่สามสิบหรือวันที่สามสิบเอ็ด นะคะ แต่เลขที่เจ๊จะบอกไม่ใช่เลขประมูล แต่เป็นเลขที่อยากจะให้ทุกคนไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เพราะอนาคต ข้างหน้านี้เชื่อได้เลยว่าเลขที่จะบอกปิดแน่นอนแล้วก็อั้นแน่นอนแล้วก็แบบว่าหาซื้อไม่ได้ด้วยจริงๆนะแล้วก็ขออนุญาตต่อไปนะคะ พูดอ่ะอันนี้เข้าใจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะ เพราะว่ามีตอนนี้มีมิจฉาชีพนะคะ ได้ไปสร้างแบบ Facebook ปลอม กลุ่มปลอมเพจปลอม โดยการใช้ชื่อแอบอ้างเป็นเจ๊ฟองเบียร์แล้วเชิญชวนให้ทุกคนสมัครเพื่อรับเลขประมูลนะคะ บางคนเสียห้าร้อยบางคนเสีย หนึ่งพัน นะคะ จะบอกว่าถ้าคุณโดนหลอกเจ๊ไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ เพราะว่าเจ๊เจ๊แจ้งตลอดว่าถ้าอยากเข้ากลุ่มนะคะ ให้ศึกษาดีๆ ให้ดูดีๆ ให้ติดตามเพจจริง มีคนโดนหลอกเยอะมากๆค่ะ โดยการโอนเงินค่าเลขประมูลไปห้าร้อยบาทนะคะ โดนหลอกเยอะมากนะคะอ่ะ อ่ะหนูหนูขออธิบายอย่างหนึ่งแค่นั้นแหละเดี๋ยวหนูปล่อยแน่นะคะ วันนี้วันอังคาร โอเคนะ เจ๊จะไม่เขียนให้ฟังนะคะ ถ้าเขียนให้มีคนเอาไปปลอมอีกแน่นอน เจ๊จะพูดเอา โอเคนะ รับฟังนะคะ พร้อมฟังนะคะ เจ๊จะไม่พิมพ์บอกเจ๊จะไม่เขียนเป็นกระดาษให้นะเพราะว่าถ้าเจ๊เขียนเป็นกระดาษให้ มีคนรอมีคนรออยู่แน่นอนมีคนรอเอาเอาใบอ่ะเข้าใจปะขนาดเราเขียนเป็นใบอ่ะมันยังเอาไปแปะเอาไปแปะอะไรวะ เอาไปแปะ เปลี่ยนเลขเปลี่ยนวันที่ได้อ่ะ คือตอนเนี้ยเจ๊บอกเลยนะใครที่เห็นเลขประมูลน่ะ ปลอมทั้งหมดไม่มีอะไรจริงเลย เลขนั่นเลขโอ้โหสักราช เลขประมูล ใครนะฟังนะตอนนี้นะคะใครที่บอกว่าหนูได้เลขประมูลเจแล้วค่ะหนูเห็นเลขประมูลเจแล้ว ฟังสติใหม่ ฟังนะ ฟังสติใหม่นะใครที่เห็นเลขประมูลตอนนี้ปลอมหมด ใครอยากได้เลขประมูลถ้าอยากได้แบ่งปันฟรีๆรอได้ที่หน้าเพจ หนูไปหาซื้อไม่ได้แล้วอะค่ะเพราะว่าอ่ะหนูเจ๊เจ๊จะบอกนะคะและให้ทุกคนพิมพ์มาพร้อมๆกันใครได้ยินใครได้ได้ยินสิ่งที่เจ๊พูดแล้ว นะคะ ไม่อ่าให้พิมพ์มาเลยนะคะให้พิมพ์กันมาทุกคนเลยนะคะพร้อมแล้วนะอ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามห้าแปด ห้าเก้าพิมพ์ขึ้นมาหนูหนูไม่เขียนให้นะคะเจ๊ไม่เขียนให้ เจ๊ไม่เขียนให้นะคะห้าแปดห้าเก้าอ่ะโอเคห้าแปดห้าเก้าเอาไปซื้อเลยค่ะ อ่ะหนูจะไม่ให้ดูนะคะหนูจะไม่หนูจะไม่เขียนให้แคปเพราะว่าถ้าหนูเขียนไปให้แคปเดี๋ยวคนเข้าใจผิดแล้วมันมีคนแบบว่าคอยหากิน แล้วคอยแบบว่าเอาจะเอาเลขเนี้ยไปหลอกคนอื่นว่าเป็นเลขนั้นเลขนี้เก็บค่าเข้ากลุ่มเก็บค่าเสียเงินเลขประมูลจะลงให้ก่อนหน้าไลฟ์สดนะคะเลขประมูลจะลงให้ในวันที่สิบห้านี้ตอนเที่ยงแต่ถ้าใครรอของฟรีประมาณสองทุ่มไม่มีใครพิมพ์เลยเหรอคะห้าแปดห้าเก้าพิมพ์ขึ้นมาค่ะ ห้าแปดห้าเก้าพิมพ์ขึ้นมาอ้าวไม่มีใครพิมพ์เลยพิมพ์ให้หนูหน่อยสิ ห้าแปดห้าเก้าพิมพ์ขึ้นมาค่ะไปซื้อนี่ หนูไปซื้อไม่หนูหนูไปหาซื้อนะหนูจะซื้อห้าแปดห้าเก้าไม่มีเลย หนูได้อะไรมารู้ไหมหนูได้ห้าแปดมาหนูได้ห้าแปดมา แค่เนี้ย แล้วหนูก็ อุ๊ยไม่มีเลยอ่ะหนูได้ห้าแปดมาใบเดียวแล้วที่เหลือหนูก็ฟาดเก้าสี่มาหมดเลย ที่เหลือหนูฟาดเก้าสี่หมดเลยที่เหลือเจ๊ฟาดเก้าสี่หมดเลย ที่เหลือหนูฟาดเก้าสี่หมดเลยเพราะว่าหนูหาเก้าแปดเจ๊หาเก้าแปดเก้าเก้าไม่ได้อ่ะ หนูหาซื้อเก้าห้าไม่ได้หนูฟาดเก้าสี่หมดเลยและหนูได้แปดห้ามาใบเดียว หนูได้แปดห้ามาเอ้ยหนูได้แปดห้ามาสองใบแม่ ห้าแปดห้าเก้านะห้าเก้าเจ๊หาซื้อไม่ได้ห้าเก้าเก้าห้าเจ๊หาซื้อไม่ได้เจ๊เลยซื้อเก้าสี่มาเลย ขำอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต้องขับรถไปที่อื่นมั่งลองไปหาซื้อดู อันนี้ให้ไปหาซื้อนะคะไม่ได้ใช่เลขประมูลนะ เจ๊ไปหาซื้อห้าเก้าก็ไม่มี เก้าห้าก็ไม่มี นะคะแล้วก็ แปดห้าก็ไม่มีห้าแปดก็ไม่มีได้แปดห้ามาสองใบทุเรศมาก ว่าจะฟาดสักหมดแผงไม่มีเลยเขาไม่มีเลย อืมก็เลยอ่ะเก้าถ้าถ้ามันจะออกมันจะออก แต่ถามว่าเจห้าเก้ากับห้าแปดนะเจเจชอบอะไรเจชอบห้าเก้าห้าเก้ามากสุดนะ เจก็เลยอ่ะเก้าห้าห้าเก้าไม่มีอ่ะซื้อเก้าสี่มาเลย ซื้อเก้าสี่มาหมดเลย อ่ะใครหาซื้อห้าแปดห้าเก้าได้นะคะ ซื้อไว้เลย นะคะเลขนี้เจ้าอันแน่นอนเจ้าปิดรับแน่นอนเป็นเลขจ่ายครึ่งแน่นอน อ่ะเก้าสี่ห้าเก้าห้าแปดค่ะเจ๊ใช่เจ๊มันหาเจ๊ถ้าเจ๊ชอบนะเจ๊ชอบเก้าห้า แล้วเก้าห้าเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้เจ๊ก็เลยอ่ะมันอยู่ใกล้กับเก้าสี่อ่ะก็เลยซื้อเก้าสี่มายกเลยนะคะแล้วก็หมดเกลี้ยงเลย ที่เหลือก็ซื้อแบบ ซื้อจิปาถะมาน่ะตามใจชอบแต่ใจจริงๆอ่ะอยากจะดิ่งตรงไปเลย น้องคะอ่ามีมีห้าแปดห้าเก้าไหมคะไม่มีเลยเจ๊เอาตายแล้วกูไม่มีเลย ใครหาซื้อได้ซื้อไว้โลดเลยนะเจ้า นะเจ้านะคะเจ้าน้อยอ่ะ เออ หาซื้อไว้เลยนะแม่ ได้ห้าเก้ามาแล้วค่ะเมื่อวานขอบคุณค่ะอ้ายรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เออ อ่าหายากจริงๆได้ห้าเก้ามาสองใบแล้วจ้าเอ้ยดวงดีดวงดีอ่ะอุ้ยเราดวงไม่ดีเหมือนเขาว่าเราทำไมเราไม่ได้เหมือนเขาบ้างอ่ะโอ้ย หาซื้อยากมากค่ะห้าเก้าเห็นปะ เอออ่ะหนูได้ห้าแปดมาสองใบเจ๊ได้ห้าแปดมาได้แปดห้ามาแต่เจ๊ไม่ได้ห้าแปดแล้วได้มาแค่สองใบหมดแล้วอะ เออจะไปซื้อห้าแปดห้าเก้าไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วพิมพ์ขึ้นมานะพิมพ์ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะห้าแปดห้าเก้านะ เจ๊จะไม่เขียนให้นะคะเจ๊จะบอกบอกแค่นี้ก็คือแค่นี้นะคะเออหนูได้ห้าเก้ามาห้าใบแล้วค่ะห้าเก้ากับแปดเจ็ดอยุธยาหายากมากค่ะอืมนี่ห้าเก้ากับแปดเจ็ดเหรอ <laughs> ยากเหรอได้มาแล้ว แบบซื้อ ซื้อเล่นๆไว้อะแบบอันนี้ซื้อจิปาถะแต่ตั้งใจจริงๆอ่ะจะซื้อห้าแปดห้าเก้าแล้วก็แปดห้าห้าเก้าเอออันนี้คือจะอันนี้ซื้อจิปาถะติดไว้แปดเจ็ดมันยังมันยังอันนี้อยู่นะมันยังแบบว่า เออหนูได้ห้าเก้ามาสองใบได้แปดห้ามาหนึ่งใบ